<laughs> ตบใคร ฮะ ตบใคร ละเมอปะเนี่ย หรือว่ามีเงาใครอยู่ตรงนี้ เห็นตบหลายรอบแล้ว นั่งบ่นตบหลายรอบ กลัวน้องมาแย่ง น้องเขาอิ่มกันหมดแล้ว น้องเขาไปกันหมดแล้ว หายท้องเสียแล้วนะคะ ตอนนี้กินข้าวเก่งมาก เก่งมากๆเลย เขากินเก่งแม่ก็อยากให้เขากินเยอะๆเลยนะคะ สำหรับน้องขวัญข้าวเนี่ย เพราะว่าเขาจะได้ ทดแทนที่เขาหิวโหยมานานน่ะนะคะ ก็ให้เขากินให้เต็มที่แหละ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว หาเรื่องแล้ว หาเรื่องแล้ว <laughs> น้องอิ่มแล้วนะคะ น้องกินกันอิ่ม ตอนแรกแม่คอยจับแยกกินแล้วเรียบร้อยแล้ว <laughs> ทะเลาะกับชาม หวงกินจนทะเลาะกับชามข้าวดูสิ ทำ ไม่มีใครมาสนใจเขาอิ่มกันหมดแล้ว เขากินอิ่มกันหมดแล้ว ไม่มีใครมาสนใจสักคน ขวัญข้าว หนูเป็นอะไร ฮะ เป็นอะไร เป็นอะไรอะลูก ฮะ น้องก็ยังมีเอียงข้างขวาอยู่นะคะ น้องยังมีเอียงอยู่นะ แต่ก็คือมันไม่เป็นอุปสรรคอะไรกับร่างกายน้อง แม่ก็ไม่ได้รักษาอะไรนะคะ สมองน้องอาจจะไม่ปกติเหมือนทั่วๆไปนะคะ สมองของขวัญข้าวเนี่ย อาจจะไม่ปกติเหมือนแมวทั่วๆไป เขาจะมีเอียงข้างขวาอยู่นะคะ เพราะตอนเล็กๆก็ถูกทำร้ายมาเนาะ ทีนี้เรื่องกินเนี่ยเขาก็เลยเหมือนเขาหวงมากเลยนะคะ เรื่องกินเนี่ยใครอย่าเดินผ่านใครอย่ามาใกล้นะคะเขาหวงมากๆเลย แม่ก็แยกให้เขากินนะคะ ตอนแรกน้องๆก็กินกันก่อนนะขวัญข้าวมาทีหลัง <laughs> มากินทีหลัง ตื่นมากินทีหลัง ก็เลยได้กินคนเดียว